สำหรับเทคนิคพิเศษระหว่างวันนะคะ ใครที่จะไปออกแดดจัดๆนะคะ ก็สามารถทาทับเมคอัพได้ เดี๋ยวคุณเจนจะลองทำให้ดูนะคะ วิธีใช้ทาทับเมคอัพนะคะ แนะนำให้เรามา warm กันแดดตรงหลังฝ่ามือก่อนนะคะ warm เสร็จนะคะ เราค่อยกดกับผิวหน้าค่ะ ที่เราจะทาทับนะคะ ทิ้งไว้สัก สิบ นาที สิบห้า นาทีก่อนออกแดดนะคะ พอทาทับเมคอัพแบบนี้แล้วนะคะ ก็สามารถทาแป้งฝุ่นตามได้ค่ะ ล้างมือให้สะอาดก่อนนะ แล้วค่อยทาทับ นี่พิสูจน์ให้เห็นเลยว่ามันจะไม่ทิ้งคราบนะคะ แล้วก็ไม่ขาววอกด้วย เห็นไหม อีกข้างหนึ่งก็ทับไปได้เลยค่ะ สังเกตว่าเนื้อค่ะ ตอนแรกจะเป็นสีขาวใช่ไหม แต่ทาลงบนผิวแล้วแบบ มันเนียนอะไม่พอต้องเติมเพิ่ม อีกนิดนึง เราจะแต้มห้าจุดเหมือนตอนเช้าไม่ได้นะคะ เพราะว่าอย่าลืมว่าเรามีเมคอัพบนผิว เราก็ต้องวอร์มก่อนนะ แล้วค่อยทาทับ เนี่ยเห็นไหม มันแบบ ไม่เหนียวเหนอะหนาเลยอะต้องลองนะคะ อืม เทคนิคพิเศษ